ที่ดินสวย 7 ไร่แบ่งขาย 2 ไร่ใจกลางนิคมพัฒนา เหมาะสร้างบ้านโกดังหรือโรงงานขนาดเล็กทำเลทอง ใกล้ 71 4 กิโลเมตร ใกล้โรงพยาบาลนิคมพัฒนา 5 กิโลเมตร ใกล้โรงพยาบาลปิยเวช 7 กิโลเมตร ใกล้โลตัส 7 กิโลเมตร ถนนนิคมพัฒนาสาย 15 เพียง 450 เมตร ห่างถนนนิคมพัฒนา 3375 เพียง 3 กิโลเมตร ห่างใจกลางเมืองนิคมพัฒนา 7 กิโลเมตร ห่างถนนสาย 36 เพียง 7.5 กิโลเมตร ใกล้ปั๊มน้ำมัน PTT 6 กิโลเมตร พื้นที่นิคมพัฒนาเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วเหมาะแก่การลงทุนในธุรกิจต่างๆ ทั้งการผลิตโลจิสติกส์และอื่นๆ พร้อมโครงสร้างพื้นฐานรองรับการพัฒนาอย่างเต็มรูปแบบ ราคาพิเศษ เพียง 2,500,000 บาท ไร่หักโอนที่เจ้าของอย่าพลาดโอกาสในการเป็นเจ้าของที่ดินแปลงสวยนี้ ติดต่อ V-PRO LAND Real Estate วันนี้เพื่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 0842496689